ทำยังไงให้ชนะใจแฟนมีอีโก้ครับสำหรับ คนที่แฟนมีอีโก้ครับแล้วครูคมจะบอกให้นะถ้าแฟนเก่าของใครมีอีโก้นะจะกลับมาคบหากันใหม่ยากมากเพราะมันจะมีการเอาชนะคุณตลอดเวลาครับวิธีสยบคนมีอีโก้ครับ คุณจำไว้ว่าคนมีอีโก้ไม่ชอบคนพูดตรงๆครับ คนมีอีโก้ชอบการยอมรับครับ อันนี้คือคนมีอีโก้ครับ ส่วนอันเนี้ยคือคุณครับส่วนหนึ่งคือคุณน่ะเป็นคนมีคุณค่าแต่โชว์คุณค่าให้คนมีอีโก้เห็นไม่เป็นมันเห็นแนวตรงครับเขาเลยประเมินคุณค่าของคุณต่ำครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ